สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Match Point นะครับ ประจำวันพุธที่ 31 มกราคม วันนี้อยู่กับคุณโทนคุงพีรณัฐและผมท็อปชลพัฒน์นะครับ
ครับผม
ก็ใส่เสื้อมาแบบนี้สถานการณ์ช่วงนี้นะครับ
ฮะ
วันนี้สิ้นเดือนด้วยสิ่งที่ต้องพูดถึงก็คือพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยวจะมีออก
พรุ่งนี้หวยออกฮะพรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะออก
<laughs> นะ
ก็ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันอีก
<laughs> นะ เมื่อคืนลุ้นไปแล้ว
เมื่อคืนก็ลุ้นฟุตบอลทีมชาติไทย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะแพ้อุซเบกิสถานตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปแต่ว่าฟอร์มได้ใจ
เนาะ
ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นความสู้ใจนักสู้แล้ววิ่งสู้ฟัดสู้ไม่ถอยในโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ย มันถือว่าได้ใจแฟนๆนะมันอาจจะผิดแผนไปนิดมันอาจจะผิดคาดไปนิดนึงครึ่งแรกที่มาซาทาดะอิชิอิจัดตัวเนี่ย
ใช่ มันรับไปหน่อยเนาะ
มันเซอร์ไพรส์ไปนิดนึงว่าเฮ้ย ทำไม เปลี่ยนตัวหลักๆไปหลายคนอย่างปีกสองข้างเนี่ยแทนที่จะใช้สุพนัทเหมือนตากับสุภโชคสารชาติไปใช้รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก
ชัดเจนเลย ครับ
กับทางด้านของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
ครับ
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็ได้ลงเล่น ปกติเนี่ยตำแหน่งนี้มันน่าจะต้องเป็นบดินทร์ผาลา
คือ3คนเนี้ยผลงานดีตอนเจอซาอุดิอาระเบีย
ปกติมันต้องเล่น 4-2-3-1 ไงแล้ว มิดฟิลด์ตัวรับเทพเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยก็ปกติต้องเล่นกับพีระดลชาวรัศมีก็เป็นสารัชอยู่เย็น
พีระดลใช่ ครับ
ก็ครึ่งแรกก็เลยกลายเป็นว่าเราโดนอุซเบกิสถานนี่นวด
โหรับเยอะนะ
จวนเจียนจะโดนหลายครั้งอ่ะไม่จังหวะเมื่อกี้เขาก็ยิงออกไปเอง
ครับ เนาะ
ไอ้จังหวะนี้เขาก็ยิงออกไปเองคือครึ่งแรกเนี่ยเราโดนลูกเดียวชนิดที่เอาจริงๆนะถ้าเขาคมกว่านี้เนี่ย
นี่ลูกนี้ก็ น่าจะหลายดอกกัน
เราน่าจะโดนสัก 2-3 ลูกได้เลย
ใช่
ยังต้องบอกว่าเดชะบุญที่เขาก็ไม่คมเท่าไหร่
ครับ คือครึ่งแรกในจังหวะสวนเราแทบจะไม่ค่อยมีเลย
แทบไม่มีเลย
โดนแบบพอตัดมาปุ๊บเดี๋ยวเสียบอลกลับคืนมาอีกแล้วโดยเฉพาะขึ้นเกมด้านซ้ายเนี่ยเมื่อคืนนี้เสียบอลบ่อยมากครึ่งแรก
ใช่ คนที่อาจจะโดนน้องที่โดนวิจารณ์เยอะหน่อยก็มิกกี้ปฐมพล
เหมือน
แล้วก็มาเสียประตูจังหวะนี้ที่เขาเล่นจังหวะนี้สวยมากนะ
ใช่อันนี้ความสามารถเฉพาะตัวเลย
บอล ความแม่นยำแล้วก็การเอาบอลลงคือการที่คุณเอาชนะแบ็กซ้ายระดับเอเชียอย่างธีราทรบุญมาทันได้ คุณเคยเห็นในชีวิตคุณดูฟุตบอลเรามาเนี่ยเคยเห็นธีราทรโดนหลอกอะไรแบบนี้ไหมเคยเห็นธีราทรเสียเหลี่ยมอะไรแบบนี้ไหม
ใช่ คือสิ่งที่ธีราทรทำเมื่อคืนจังหวะเสียประตูเนี่ยถูกต้องทุกอย่างนะมาปิดพื้นที่ข้างในก่อน
อืม อืม
แล้วเปิดพื้นที่ข้างนอกแล้วพอเห็นเขาอ่านว่าจะเปิดไปแล้วค่อยขยายออกไปแต่ว่าเขาเปิดแม่น
อืม อันนั้นถือว่าเขายอดเยี่ยมจริงเป็นความยอดเยี่ยมของเขาแต่ครึ่งหลังเนี่ย
ใช่ นี่
อิชิอิก็เอา สุภโชคกับสุพนัทลงมาแล้วสุภโชคก็ตีเสมอให้กับทีมชาติไทยได้
ยิงงามด้วย
นะ
ดูบอลเนี่ยดูจากภาพช้าเหมือนบอลมันจะออกนอกกรอบนะ
โอ้โหปั่นลูกนี้
จังหวะยิงทั้งตัวทิ้งตัวเลยนะยิงลูกนี้
คือปั่นไซด์โป้งบอลไซด์โค้งลูกนี้แบบมันเหมือนจะออกแต่ว่ามันไซด์เข้า
แล้วมัน คือลูกนี้พอมันตกพื้นปุ๊บประตูรับยากเลย
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไทยเราก็มาแบบพลาดในจังหวะที่
ลูกนี้น่าเสียดายนะ เนาะ
บล็อกไม่อยู่พรรษาแบบว่าก็พยายามเข้าประกบติดแล้วแต่ว่าเจอไอ้เจ้าเนี่ย
ผม ครับ
ไอ้
คนนี้เล่นอยู่ในรัสเซียคนนี้
เล่น CSKA มอสโก ฟาซูลาเยฟ
คือพรรษาเนี่ยผมว่าครึ่งหลังเขาเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์นะมีจังหวะที่เขาเดินขยโยกขยเยกแล้วเหมือนกัดฟันสู้ต่อ
ใช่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  ใช่ใช่คือเขาใช้พลังงานไปเยอะมากโดยเฉพาะกับครึ่งแรกนี่เรื่องพรรษาก็มงเกือบได้ลุ้นนี่ลูกครึ่งแน่นอน
ครับ อ๋อชอบน้องคนนี้นะ
น่าจะไม่ใช่ไทยแท้แน่นอนอันนี้
แต่
น่าจะ
อีก
บอกพี่จองกับคันเลนบอกได้เลยว่าน่าจะลูกครึ่ง
เนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากชมมากคือลูกตั้งเตะของเราคือตอนแรกตอนช่วงฝึกซ้อมน่ะทางอิชิอิบอกว่าเดี๋ยวจะเน้นลูกตั้งเตะผมก็คิดนะว่านักเตะไทยตัวมันเล็กอ่ะ
เออ
ลูกตั้งเตะมันจะได้เปรียบยังไงแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยลูกเตะมุมลูกฟรีคิกเราได้ลุ้นตลอดนะ
อืม
คือมีโอกาสได้จบอ่ะมีสุภโชคที่มงผิดเหลี่ยมก็มีไม่น่าเชื่อว่าซ้อมมันดีมาก
ครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เห็นแสงสว่าง
ครับ
เป็นความพ่ายแพ้ที่น่าประทับใจวิธีการเล่น
เนาะ
ทัศนคติ
ใช่
นะฮะแล้วก็เรื่องของความฟิตที่แบบดวลกับคู่แข่งได้แบบไม่หมดอ่ะ
ไม่มีตะคริวอ่ะ
ไม่มีตะคริวขึ้นอ่ะ เราแพ้ในเรื่องของยีนเลยนะผมบอกได้เลยนะถ้า
ครับ เจเนติก
เรื่องของ genetic เรื่องของยีนเลยนะถ้าเราพันฝรั่งแบบครึ่งฝรั่งมาแบบเขาเนี่ย
เนาะ
กล้ามเนื้อเราแบบมีแบบเขาเนี่ยนะ ผมว่าแบบวิธีการเราโอเคแล้วโค้ชเราดีเลยเข้ามาทำทีมไม่ถึงเดือนแล้วได้ขนาดเนี้ย
เนาะ
โอเคแล้วนักฟุตบอลเรา การมีฟุตบอลไทยลีกมีฟุตบอลอาชีพมันทำให้นักเตะเราเนี่ยผ่านการเล่นกับโค้ชต่างๆทั้งไทยและต่างชาติ
ครับ
เรื่องวิธีการเล่นตามแผนการเล่นเนี่ยมีเยอะมากไม่เหมือนบอลสมัยก่อนที่ม้วนเดี๋ยวม้วน เดี๋ยวเลี้ยงตะบี้ตะบัน
คือสมัยก่อนวิธีการเล่นไม่ค่อยชัดเจนเพราะเราเปลี่ยนโค้ชเยอะมากนะทั้งอังกฤษเยอรมันบราซิล
ทักษะดี ใช่ใช่
หลายรูปแบบมาก
ใช่ใช่ทักษะดีนักบอลไทยเนี่ยทักษะดีมาแต่ไหนแต่ไรแต่ที่ไม่มีสมัยก่อนความฟิต70หมดแล้ว2เล่นไม่เป็นระบบ
ครับ
เลยอะโยนตัวกระเปียกเอะอะโยนเอะอะโยนแต่บอลยุคนี้เราจะเห็นว่าด้วยความที่บอลอาชีพนะนักฟุตบอลคนหนึ่งอ่ะเอานักฟุตบอลบุรีรัมย์คนหนึ่งอ่ะเอาเมื่อผมถามว่าธีราทรผ่านโค้ชมากี่คนแล้ว
เนาะ ครับ เนาะโอ้เยอะอ่ะ
ผมถามว่านักบอลชุดเนี้ยแต่ละคนเนี่ยทรูแบงคอกเนี่ยมันเรียนวิธีการเล่นจากโค้ชฝรั่งก็มาแล้วบางคนเจอบราซิลมาแล้วบางคนเจอโค้ช
ครับ
ญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ได้รับมาจากระดับนานาชาติจากโค้ชเหล่านี้พอมาเล่นตามแผนอะไรอ่ะ ก็เล่นได้หมด มันสามารถที่สมัยก่อนเนี่ย มันไม่สนเหมือนนักบอลบ้านเราสมัยก่อนแผนมีเอาไว้แบบว่า มีเอาไว้ประมาณนึงอะ
อืม
แต่ว่าเหมือน มันจะไม่ blocking แบบชัดขนาดนี้นะทุกวันนี้มันเหมือนแบบเล่นบอลตาม
ครับ
pattern จริงๆ
อืม
ถ้าไม่โดน press หนักๆแบบครึ่งแรกที่มิกกี้พลิกไม่ได้ยิมพลิกไม่ได้แต่ว่าเข้าใจว่าทำไมอิชิอิจัดแบบนั้นเพราะว่ามิกกี้ปฐมพลกับยิมวรชิตเล่นท่าเรือดีมากคนที่ฟอร์มดีสมควรได้ลง
เนาะ อาๆใช่
ลุงรัฐภูมิจันทึกเล่นทรูแบงคอกดีมาก
อืม
นะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยสุดท้ายนะมีแค่ศิวรักษ์เทศสูงเนินคนเดียวที่ไม่ได้เล่นซึ่งศิวรักษ์ก็40แล้ว
เออ เออคือมาเหมือนเป็นรุ่นพี่มาคุมน้องๆไงทีอะ
มา เป็นมือ 3เฉยๆใช่ดังนั้นทุกคนได้เล่นครบมันเป็นการวางแผนระยะยาวของอิชิอิไปแล้วนะ
มีพิชาเมื่อคืนยังลงนะ เออ เนาะ ครับ
ผมว่า
ก็หลังเกมเองทางโค้ชมาซาทาดะอิชิอินะครับก็มีการพูดกับนักเตะนะครับหลังจากที่ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายผมชอบบุคลิกเขามากเลยเขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีความสุภาพแล้วความสุภาพเขาอ่ะมันส่งผลต่อนักฟุตบอลในสนาม
ใช่ อืม
ที่มีสมาธิอยู่แต่กับเกม
ครับ
เราไม่เห็นภาพนักบอลเราไปทะเลาะกับผู้ตัดสินเลยนะหรือว่าทะเลาะกับคู่ต่อสู้ไม่มีเลยทุกอย่างสมาธิอยู่กับเกมจริงๆ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของโค้ชจริงๆคุณดูอินโดนีเซียนะ
อืม เออ
อินโดนีเซียก่อนที่ชินแตยองจะมา
ครับ
เราก็ฉายาเขาเนาะไม่ได้เอาไปว่าอีเหนาเจ้าเล่ห์อะไรก็ว่าไปแล้วเล่นติดดาบ
อาๆๆอา เออ
มหามิตรแต่ติดดาบทุกดอก
<laughs>
นะฮะเวลากองเชียร์ในโซเชียลเนี่ยเรียกกันมหามิตรมหามิตรแต่ติดดาบทุกดอก
เออ
แต่มีสมัยก่อนมีเตะบอลอัดพอแพ้แล้วผ่านเตะบอลอัด
อืม
ขนาดมาเล่นบ้านเราเตะบอลอัดใส่ซุ้มมานั่งทีมงานโคซิโก้จำได้ไหม
อาใช่ๆๆ
เฮ้าขนาดนั้นเปิดปุ่มย่ำใส่ชนิดที่แบบเราต้องได้ด่ากันสนั่นอาเซียนแต่คุณเห็นไหม ตั้งแต่ชินแตยองมา
อืม
อินโดแทบเล่นบอลแบบนั้นน้อยมากแทบจะไม่มีเลย
ใช่ มีความสุภาพมากขึ้นอยู่แต่ในเกม
อยู่แต่ในเกม
อา
นี่แหละผมถึงได้บอกว่านี่แหละมันมาจาก mindset มันมาจากวิธีการมันมาจาก
ใช่
โค้ชนี่แหละ
อืม
โค้ชดีมันก็นำเอาสิ่งดีๆมาให้กับนักฟุตบอล
ครับคือเวลาผู้ตัดสินตัดสินแล้วไม่ทำให้ไทยได้ประโยชน์น่ะอิชิอิไม่มีออกอาการไปก้าวร้าวอะไรเลยนะครับคือบุคลิกเขาดีมากและนักฟุตบอลหลัง
อืม ใช่
จบเกมเมื่อคืนเนี้ยอิชิอิก็ไปไหว้นักบอลด้วยนะทุกคนเลยทุกอย่างเหมือนกับมันจบแล้วเออมันดีอะ
ขอบคุณ คุณท็อปพูดอย่างเงี้ยผมก็ต้องชมกรรมการในเอเชียนคัพครั้งเนี้ยดีเกินคาด
อา อืม
มีหลายนัดมีบางนัดที่มันแบบ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่โดยรวมน่ะ
อืม
เกมผู้ตัดสินมาเลที่เป่าเราก็ดี
อาดีโอเคเลย
เกมเราเจอซาอุเนี่ยปกติผมตายแล้วซาอุนี่กรรมการแข็งแข็ง
อา
เล่นกับเรา มีจุดโทษก็จังหวะที่ก็สมควรได้จริงๆ
อาสมควรได้ใช่
ที่เหลือโดยรวมเฮ้ยผมว่า
โอเคนะ
เขาจะเอเชียนคัพครั้งนี้ผมว่ากรรมการใช้ได้
เออ คือกรรมการนี่ก็อย่างเมื่อคืนนี้ก็ปล่อยไหลให้เกมพยายามต่อเนื่อง
กรรมการใช้ได้กรรมการใช้ได้
นะครับ ไม่เป่าแบบจุกจิกอะ
ใช่
อืม
ขณะที่ผู้จัดการทีม
อืม
นะฮะมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยเขาบอกหมดเงินอัดฉีดไป55ล้านบาท
โอ้
ตลอดช่วงที่มาเป็นผู้จัดการทีม
ครับ คือเมื่อคืนนี้น่ะถ้าชนะจะได้อีก4 ล้านนะ
ใครรู้จักคุณแป้งใครสนิทกับคุณแป้งบอกอัดฉีดพวกเราบ้างได้ไหม
เหรอสักหน่อยหนึ่งเออ
ขอ เราสองคนค่ะขอ สักคนละแสนพอ
ก็มาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยประมาณ2 ปีครึ่ง
ครับ
นะครับผลงานก็ได้แชมป์อาเซียนคัพ2สมัยนะครับแล้วก็ในเอเชียนคัพครั้งนี้ก็ถือว่าผลงานประทับใจยอดอัดฉีดที่ผ่านมานะครับอยู่ที่55ล้านบาทเรามัวแต่เชียร์ฟุตบอลไทยอย่าลืมนะครับพฤหัสหน้าจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลกันแล้วนะ
อ่าฮะ
<laughs> จะมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นภารกิจสุดท้ายของคุณแป้ง
ครับ
ในฐานะผู้จัดการทีม
แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นไปเป็นนายกอุ๊ยนาหรือเปล่าก็เดี๋ยว
ว่าที่นะ
ว่าที่ใช้คำนี้ก็ได้เพราะเต็งเหลือเกิน
เนาะ ใช่
นะฮะ ส่วนอิชิอิเนี่ยก็น่าจะพอมาดามแป้งขึ้นมาปุ๊บเรื่องสัญญาน่าจะชัดเจนนะ
ครับ
2 ปีต้องมีอย่างน้อยนะ
ใช่
2 ปีน่าจะต้องมี
คือ เมื่อวานนี้เนี่ยคุณแป้งก็มีอัดฉีดนะครับถ้าชนะนี่จะให้4ล้าน ก็เมื่อวานไม่ได้ไปนะครับเราแพ้ไปฉะนั้นก็จะเป็น59ล้านเลยนะ
นิดเดียวนิดเดียว ครับ
โอ้ยอดรวมเนี่ย
คืออย่างเงี้ยมันคุ้ม
เนาะ
คือ ผมชื่นชมจิตใจแล้วก็ความทุ่มของมาดามแป้งนะ
ครับ
คือมันแบบนี้แหละมันสร้างความสุขให้คนไทยเมื่อคุณเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเหลือแล้วคุณคืนอะไรให้กับสังคมผ่านรูปแบบแบบเนี้ยแล้วมันสร้างความสุขให้กับคนไทยที่ต้องขอบคุณคุณแป้งเลยนะจากใจจริงผมเคยดูสัมภาษณ์
ครับ
บิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลนะถึงแนวคิด
อ่า
ว่ามีเงินเยอะแยะทำไมไม่เอาเงินเก็บไว้เลี้ยงลูกไปซื้อ
อืม
บ้านทำอะไรทำไมเอามาทุ่มกับบอล บิ๊กหอยบอกว่า คนรวยอ่ะมักจะมีงานอดิเรกหรือของเล่นคนรวย
อืม
บางคนชอบสะสมพระเครื่อง
อ่า
ของเก่า
ครับ
ภาพวาดแพงๆรถหรู
อ่า อืม รถยนต์เนี่ย
หรือบางคนชอบเล่นคาสิโน
อ่า
บิ๊กหอยบอกว่าถ้าผมทำแบบนั้นผมสนุกผมมีความสุขแค่คนเดียว
คนเดียว
ผมจ่ายเงินเท่ากัน แต่ผมฮะเอาเงินก้อนนี้มาผมเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อภาพแวนสมมุตินะไปซื้อภาพแวนโก้โอ้โหวันหนึ่ง50 ล้าน
อืม
ผมเอามาอัดฉีดทีมชาติไทย10 ล้าน
เออ
คนทั้งประเทศได้ไปด้วย
ทั้งประเทศใช่
เฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าผมชื่นชมบรรดาผู้ที่มีทั้งหลายแล้วมาช่วยกันขับเคลื่อนบอลไทย
เออ สมัยก่อนนี่ก็ยุคดรีมทีมนะครับโค้ชซิโก้โค้ชแบนเนี่ยสุดยอดเลย
ทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งคุณแป้ง
อ่า
ผมไล่ไปเลยคุณปวีณ ภิรมย์ภักดีคุณเนวินชิดชอบนะคุณลวิโหลทอง
เออ
ทุกท่านเลย
ครับ
นะฮะคุณขจรเจรวนนท์ รวมถึงทุกท่านที่มีแล้วมาช่วยกันเอาเงินที่แบบว่าท่านเรียกว่ามีพอเหลือแล้วเนี่ยเอามาตอบแทนแฟนกีฬาเอากีฬามาทำให้เยาวชนคนในชาติมันหันมาเล่นกีฬาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอันนี้ขอบคุณจริงๆ
อืม อืม ครับก็ของเราเองเดี๋ยวพรุ่งนี้นักเตะไทยจะเดินทางกลับมา
ครับ
ตอนเวลาเที่ยงนะครับแล้วก็ภารกิจต่อไปช่วงปลายมีนาคม 21 มีนาคมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราไปเยือนเกาหลีใต้
โอ้โห
เยือน 21 มีนาเย้า 26 มีนา
เหนื่อยนะ
พี่จองคาเลนทำคอนเทนต์นะ
พี่จองอะไปต้องบอยอันนี้ผมไม่รู้
<laughs> นะ
อันนี้ผมไม่รู้จะเชียร์ใครดี
เนาะ
อันนี้ผมจะเชียร์ทีมไหนเพราะว่าผม
เออ
ใจฟูมาก
ใจฟูมาก
โอ้คนปลาไม่รู้จะเชียร์
<laughs> คนปลาคืออะไรนะ
ทีมไหนคนปลาคือนางเงือก
อ๋อแต่มันเป็นภาษายากไปหน่อยใช่ไหม
นางเงือกผมไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไร
อ๋อเขาเรียกคนปลา
คนปลา ครับผม
ก็คือนางเงือกนั่นเอง
แล้ว
<laughs> ส่วนคู่ดึกนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหเกาหลีใต้เกือบไป
โอ้โห
นะครับเกาหลีใต้เจอกับซาอุดิอาระเบียคู่นี้สุดท้ายต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะเลย
เกาหลีใต้เกือบตายแล้วนะมาตีเสมอนาทีที่ 90+5 เกือบกลับบ้านแฟนสเปอร์นะจะเฮอยู่แล้วแฟนสเปอร์เนี่ยเอ้ยซนกลับบ้านซนกลับบ้านปรากฏ
โอ้โหทดเวลา เนาะ เอ้ย ตีเสมอทั้งนั้น
โอ้ตีเสมอแล้วไปดวลจุดโทษชนะคราวนี้ในช่วงดวลจุดโทษเนี่ยมันมีช็อตที่โรเบโตมันชินี่เดินออกจากสนามหลังจากที่ลูกทีมเนี่ยคนที่สองลูกทีมคนที่3ที่ยิงลูกจุดโทษไม่เข้า
ครับ คือพลาด2คนน่ะพอพลาดคนที่ตอนแรกเขาคิดว่าเกมจบแล้วมั้ง
เดินออกจากสนามเลยผู้ช่วยขวามือเมื่อกี้คือยาย่าตูเล่ซึ่งเอาเฮ้ยเข้าได้ไงมันยังไม่จบ
ครับ เอ้า นายกลับมาก่อน
นายโอ้โหยาย่าตูเล่ก็ไม่ห้ามเลยเดินกลับไปเฉยเลยซึ่ง
<laughs> ยังเหลืออีกคนยังมีอีก
ประธานสหพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียก็ไม่ปลื้ม
ครับ
บอกเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะคือมันก็ต้องอยู่กับลูกทีมจนจบผมก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกันนะแต่มันชินี่แกว่าไงนะแกคิดว่าการแข่งขันจบลงแล้ว
เขาบอกว่า ใช่เขาบอกเพราะเขาเห็นว่าเนี่ยพลาดคนที่2หลังจากเตะไป3คนเขาคิดว่าเกมจบแล้ว
ครับ
แต่จริงๆมาต้องให้เกาหลีใต้มายิงอีกคนนึงก่อนถึงจะชัวร์ไง
ครับ
เขาก็เลยเหมือนกับไปก่อนแล้วก็ไม่เอะใจหัน
ไม่คิดว่าเฮ้ยจะกระตุ้นลูกทีมผู้รักษาประตูว่าเอาหน่อยสิเนี่ยวางฮีชานยิงคนสุดท้ายของเกาหลีใต้ก็อย่างน้อยอยู่ไปโอ้โหแล้วก็โดนแล้วแกเนี่ยเพิ่งเซ็นมานะค่าเหนื่อยก็โคตรแพง
มาดูสักหน่อยเหรอ เนาะ โอ้ใช่
แพงมากเลยเสมอไทยแพ้เกาหลีใต้ โอ้โหนี่ถ้าไม่ติดว่าค่าปลดค่าชดเชยแพงเนี่ยผมว่าซาอุปลดไปแล้วนะ
ใช่เขาบอกว่าเดือนละเนี่ยตกอยู่ที่80 ล้านบาทนะของโรเบโตมันชินี่ โอ้โหแพงมาก
เสียดายเงิน
นะครับก็เรียกว่าตกรอบไปอย่างน่าเสียดายสำหรับซาอุดิอาระเบียนะครับมาคุมซาอุช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแต่ก็มาคุมเนี่ยมีปัญหากับนักเตะพอสมควรเพราะมีส่งนักเตะกลับบ้านไปหลายคนเหมือนกัน
ครับ ฮะ ก่อนทัวร์นาเมนต์ก็3 คนน่ะ
<laughs> ใช่
ครับลุงเอ๋ยจะอยู่ไม่นานแล้วดูแล้วถ้าอย่างนี้นะ
นะ เนาะ โอ้เอเชียนคัพก็ไม่ได้เลยนะตกเร็วด้วย
แถมมีการเดินหนีลูกทีมก่อนจบอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าอยู่ได้นานอ่ะ
เนาะ ก็ไม่น่าเชื่อเขาระดับโลกขนาดนี้แล้วจะบอกว่าคิดว่าจบแล้วไม่ได้นะ
จะ นี่มันเป็นพฤติกรรมของคนที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะใช้คำนี้
เหมือนหมดใจ
อยากโดนปลดมั้งแน่จริงก็ปลดดิแน่จริงก็ปลดดิปลดก็ได้อีกก้อนอ่ะ
<laughs> กลับดีกว่า เนาะ เนาะ
แน่จริงก็ปลดดิ
นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับเดวิดเบ็คแฮมมาที่เมืองไทย
ฮะ
โอ้โหนี่30 ปีของ Adidas Predator แล้วนะครับรองเท้าที่เหมือนกับเป็นลูกรักของเดวิดเบ็คแฮม
ครับ
Predator Adidas Predator เนี่ยออกมาหลังจากที่เดวิดเบ็คแฮมโด่งดัง
ครับ
แล้วก็นี่30 ปีแล้วนะครับรุ่นล่าสุดคือ Predator 24แล้วก็รองเท้ารุ่นนี้ผมไปเช็คราคามาราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท สมัยก่อนผมจำได้ตอน Predator รุ่นที่1เนี่ยนี่บรรดาดาราเรานะไปขอลายเซ็นเดวิดเบ็คแฮมนี่อย่างนี้คุณเกรซวรินทร์
ครับ คุณเกตที่เตะบอลเก่งมากนะ
ส่วนใหญ่ ใช่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแฟนแมนยูนะ
ใช่โอ้โหโคตรเก่งอ่ะคุณเกตที่เตะบอลเก่งมาก
ที่ไปขอลายเซ็นเดวิดเบ็คแฮม เบ็คแฮมเนี่ยอายุ 48 ปีแล้วนะครับแล้วดูยังหล่ออยู่เลยอ่ะ
แล้วดูสภาพหนังหน้าผมสิ
นี่น้องเบส
นี่คุณน้องเบส
นะครับถ่ายกับพี่เบคเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า Predator เนี่ยเปรียบเสมือนลูกรักของเขาเลย คือเกิดมาหลังจากที่เขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ ของเขา รุ่นหนึ่งเนี่ยสมัยนั้นผมยังเป็นนักฟุตบอลอยู่ผมเคยซื้อมาใช้นะรุ่นแรกเลย Predator
Predator เนี่ยออกแบบโดยอดีตนักเตะลิเวอร์พูลชื่อว่าเครกจอห์นสตันเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลแล้วก็ออสเตรเลีย
ครับ อืม อืม
เป็นคนออกแบบรองเท้ารุ่นนี้นะแล้วก็ไปเสนอ
เออ
Adidas
อ่า
นะโดยตอนแรกเนี่ยเหมือนเอาหนังของแบบ แรงบันดาลใจมาจากการที่จะทำยังไงให้บอลมันเชื่องเท้าอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนกับลูกการไปได้แรงบันดาลใจมาจากไม้ปิงปองการ control หนังของไอ้ไม้ปิงปองเนี่ยมัน control ลูกปิงปองยังไงให้มันเชื่องเขาไปได้แรงบันดาลใจจากการไปสอนบอลเด็ก
อ๋อ เออ อืม เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาลองผิดลองถูกเอาหาวัสดุอุปกรณ์เนี่ยมาทำมาคิดค้นจนเป็นรองเท้า
อืม
Predator แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาได้ค่า ลิขสิทธิ์จาก Adidas แล้วเคยไปเป็นผู้บริหาร Adidas ตอนหลังก็ออกมาแล้วตอนหลังไม่รู้ไปใช้เงินที่ท่าไหนล้มละลาย
อืม ครับ เหรอ
ปัจจุบันเนี่ยผันตัวไปเป็นช่างภาพ
เออคือ Predator เนี่ยลักษณะพิเศษเขาก็คือข้างเท้าประมาณตรงข้างเท้าด้านในเนี่ยนะครับแล้วก็หลังเท้าก็จะมีเป็นปุ่มๆคือเปรียบเสมือนเดวิดเบคแฮมเนี่ยเป็นคนที่ วางเท้ายิงไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะในปัจจุบันยังไม่เห็นคนวางเท้าแบบนี้ก็คือ
ครับ ใช่
เหมือนกับตีปิงปองอ่ะ
ใช่ใช่
คือจังหวะเขา impact กับลูกบอลมันจะอยู่ระหว่างข้างเท้าด้านในกับหลังเท้ามันอยู่ระหว่างกึ่งๆตรงเนี้ยเวลาเขายิงมันจะเหมือน
อืม
topspin
อืม
ของ table tennis นะครับเขาก็เลยเอาปุ่มๆมาวางไว้ตรงนี้
ก็นี่แหละที่มาที่ไปมันมาจาก
เนาะ
ไม้เทนนิสเนี่ยแหละ
ครับ
อืมไอ้ไม่มันมาจากไม้ปิงปองไม้
ก็ ไม้ปิงปอง
table tennis เนี่ยไม้ปิงปอง
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวนี้รองเท้ามันมีหลายเกรดใช่ไหมคุณโทนมี 5,000 ถึง
ใช่ใช่
10,000 บาทโอ้โหแพงมาก
ใช่ฮะเก็บตังค์ไปกินข้าวดีกว่าผม
ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
ครับ
กลับมาติดตาม Match Point ในช่วงที่ 2 นะครับ เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลถือว่าเก็บ 3 แต้มได้ตามเป้า
ครับ
นะครับ บุกไปชนะฟอเรสต์ได้นะครับ แล้วก็มันมีประเด็นหลังเกมเพราะว่ามีนักเตะภายในทีมเหมือนเกิดปากเสียงกันเล็กน้อย
ทะเลาะกันเองระหว่างเบนไวท์กับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจนมิเกลอาร์เตต้าต้องไปแยกคือมันทะเลาะกันเพราะว่า คือจังหวะที่เสียประตู 1-2 อ่ะ
อืม
นะฮะก็ด่ากันเหมือนว่าเป็นเองนั่นแหละไม่เองอะพลาดเองทำไมไม่เข้าเองทำไมไม่นู่นนี่นั่น
เออ ครับ
แต่มิเกลอาร์เตต้าบอกดีชอบ
ชอบแบบนี้
เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงแบบว่ามันจะได้แบบว่าผลักดันซึ่งกันและกันด่ากันเพื่อไปพัฒนา
เอออืม อ
นะเป็นืช็อตที่เสียประตูท้ายเกมนาทีที่
ม
89 ดีว่านำ 2-0 จากกาเบรียลเชซุสแล้วก็บุกโยซาก้าไปก่อนแล้ว
ครับ
นะฮะ
อืม
มิเกลอาร์เตต้าก็ไปคุยกับซินเชนโก้แล้วก็บอกว่าชื่นชอบที่เห็นอะไรแบบเนี้ย
อ่า
นะเพราะว่ามันเหมือนการกระตุ้นกันในทีมแหละ
อ่า มุ่งมั่นนะคือผิดพลาดก็ทักกันท้วงกันคือก็เถียงกันเป็นเรื่องของนักเตะอาชีพอยู่แล้วแน่ใจนะทะเลาะกันเรื่องบอลเขาไม่ทะเลาะกันว่าหลังเกมจะไปกินร้านไหนทะเลาะกันอย่างนี้ป่ะเฮ้ยคุณไปหมูกระทะหรือเปล่าเฮ้ยผมอยากกินสุกี้ว่ะเฮ้ยคุณหมูกระทะดีกว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ละโอ้เรื่องพวกนี้ไม่น่าทะเลาะกันหรอก
เราไปด้วยกันได้
ครับ คนทำงานมันต้องงี้นะบางที
เออ
เวลาเราทำงานบางทีเราก็ทะเลาะเราก็ต้องเถียงกับเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนเวลาแบบมันทำงานพลาดหรือว่าเราทำงานพลาดเพื่อนมันก็ด่าเราหรือเวลาเราโดนทำงานพลาดเจ้านายก็ด่าคือมันเป็นเรื่องปกติแต่จุดมุ่งหมายของทุกคนคือเพื่อให้งานมันออกมาดี
เออ อืมเออ อืม อืม
คือเราต้องดูว่าเป้าประสงค์มันของการทะเลาะกันมันคืออะไร
อืม
มันคือการเพราะว่าเราอยากให้งานมันเนียบที่สุด
ใช่อย่างผมกับคุณโทนก่อนเข้านี่ก็ทะเลาะกันนะครับว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ผมว่า1มาเอ้ยคุณโทนบอกเฮ้ย7ดีกว่าอันนี้ก็ทะเลาะกันแล้วเห็นไหม
หวยออก ผมทะเลาะกันเรื่องที่คุณไปกักน้องเมย์
เอาละ
คุณไปกักน้องเมย์ผู้ประกาศข่าวกีฬาคู่คุณตอนเช้าไม่ยอมให้โผล่
แล้วลงเฟซบุ๊กไว้ เออเออ เออ
ไม่ยอมให้มาช่วงเที่ยงช่วงอะไรให้ผมได้เจอ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่านเสร็จกลับบ้านเลยผมให้กลับบ้านเลย
อ่านเสร็จให้กลับบ้านเลยแล้วคุณก็โพสต์โชว์ใน
เออ
Facebook
ใช่
น้องเมย์อะไรนะสลัน
สทันกร
นะฮะติดตามได้ฮะอ่านกับท็อปชลพัฒน์แล้วท็อปชลพัฒน์ไม่ยอมปล่อยให้อ่านคนอื่นด้วย
ใช่
ผมก็เลยมีปัญหาทะเลาะกับเขาเล็กน้อย
เล็กน้อยนะ
เล็กน้อยฮะก่อนเข้ารายการ
อยากจะมาเปลี่ยนบ้างนะอ่ะโปรแกรมคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดี๋ยวมีเตะกัน3คู่ ตี 2:30แมนซิตี้เจอเบอร์ลี่
ครับ
แล้วก็มีสเปอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดคู่ใหญ่จะเป็นลิเวอร์พูลเจอเชลซีนะจ๊ะ
ครับ
ตี 3:15 นาทีครับ
ไปดูความพร้อมคู่นี้กันหน่อยลิเวอร์พูลก็จะไม่มี ตรงทางด้านของเจลมาติป
ครับ
วาตารุเอนโดนี่ไปเล่นทีมชาติญี่ปุ่นในเอเชียนคัพลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงนะ
อืม
ล่าสุดชนะนอริช 5-2 ใน FA คัพซึ่งก็เป็นเกมแรกหลังจากที่เยอร์เก้นคล็อปออกคลิปว่าจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนำอาร์เซนอลทีมอันดับ2อยู่2แต้มแต่ว่าเตะน้อยกว่าเพราะอาร์เซนอลเล่นไปก่อนก็คือเกมเมื่อวานที่เรารายงานไป
โอ้ อืม
เซนเตอร์คงต้องใช้อิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟานไดกลางก็แม็กอลิสเตอร์เล่นกับโซบอสไลน์แล้วก็อีกคนหนึ่งเคอร์ติสโจนที่กำลังเล่นดี
อืม ครับ
ส่วนหน้าไม่มีโมซาร่าที่ไปเจ็บมาจากการเล่นให้กับทีมชาติอียิปต์ก็คงจะเป็นเดียโก้โชต้าหลุยส์ดีอาร์ตดาวินนูนเยส
อืม โอ้ช่วงนี้โชต้ากับดูเยสก็ถือว่าเนาะ
กลับมาฟอร์มดีกลับมาฟอร์มดีผมว่า
ไม่มีซาร่าแล้วก็ยังยิงได้ยิงแทนได้
ดีอาร์ตดู drop หน่อยแต่ก็ล่าสุดก็ยังยิงได้อีกดีอาร์ตก็ยังมาของเขาเรื่อยๆ
ครับ
ส่วนเชลซีล่าสุดเสมอวิลล่า 0-0 ใน FA ครับเกมนี้ไม่มีลิวายโควิลที่เจ็บไม่มีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่เจ็บเซนเตอร์คงเป็นเบอร์โนบาโดชิลกับเตียโกซิวากลางก็นำโดยเอนโซเฟร์นันเดสมอยเซไกเซโด
อืม
หน้าเนี่ยวางอาร์มันโดโบย่าเพราะว่านิโคลัสแจ็กสันมันไปเล่น AFCON แอฟริกาคัพออฟเนชั่นโดยตัวปั้นเกมก็เป็นโคพาเมอร์กับราฮีมสเตอร์ลิงหรืออาจจะถ้าจะมีอะไรพลิกโผหน่อยก็คือ drop โบย่า
อ่า
แล้วก็เอาโคพาเมอร์ไปยืนหน้าเป็น
อืม
false nine
ครับเอ็นคุณครูนี่เจ็บอีกแล้วเหรอ
ซึ่ง เจ็บอีกแล้ว
เนาะ
แล้วก็เอามูดิกลงซึ่งมันเคยใช้วิธีแบบนี้มาแล้วคือเอาพาเมอร์นะไปเล่น
อ่า อืม
แต่ว่าเจอกัน7ครั้งหลังสุดเสมอกัน
เยอะนะ
7ครั้งที่หลังเจอกันเนี่ยเสมอกันซึ่งเป็นการเสมอกันยาวนานที่สุดของ2ทีมในลีกสูงสุดอังกฤษ
อืม ครับ
แล้วโมริซิโอ โปเชตติโนชนะแค่ครั้งเดียวจาก12เกมที่คุมทีมอะไรก็ตามเจอกับเยอร์เกนคล็อป
เออ คืนนี้คิดว่ามีผลแพ้ชนะไหมคุณโดน
ผมว่าลิเวอร์พูลชนะ
นะในบ้านด้วย
เพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ขวัญกำลังใจคือต้องการจะส่งคล็อป
อืม
ต้องการจะส่งคล็อปให้สวยที่สุด
ใช่จบฤดูกาลเป็นแชมป์หล่อๆไปนะ
แล้วอาร์เซนอลดันชนะมาเมื่อวาน
กดดันเหมือนกัน2แต้มเอง
ก็เลยจะต้องหนีต่อ
ครับ
ครับ
ส่วนข่าวของคาริมเบนเซม่านะครับมีข่าวจะไม่อยู่แล้วซาอุดิอาระเบียนะครับมีปัญหากับอัลอิติฮัดเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงพักกลางซีซั่นเห็นว่า
ฮะ
มารายงานตัวก็สายนะครับมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมเห็นว่าทีมในอังกฤษก็มีความสนใจอย่างแมนยูเชลซีอาร์เซนอลแต่ข่าวลือหนาๆหูนี่เป็นทางโอลิมปิกลียงต้นสังกัดเก่าแต่ว่าถึงตรงนี้มีข่าวว่าน่าจะอยู่ที่ซาอุต่อนะครับมีโอกาสสูงมาก
อืม นิยงไม่มีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อย
เออ เออนะครับ
แล้วเจ้าตัวไม่ลดด้วย
เออ
จะกลับเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดก็ไม่กล้าจ่าย
ครับ
มีที่เดียวคือนิวคาสเซิลถ้าจะไปนะ
เออเนาะแต่ว่าวันนี้จริงๆ
แต่นิวคาสเซิลเนี่ยมันระวังเรื่อง financial fair play อยู่ไง
เดี๋ยวเกินอยู่ใช่นะครับก็จริงๆช่วงนี้นี่มันช่วงท้ายๆของตลาดนักเตะนี่วันที่ 31แล้วนะมันหมดพรุ่งนี้ใช่ไหม1 กุมภาพันธ์ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์อาจจะเซอร์ไพรส์อะไรกันคืนนี้ก็ไม่แน่นะ
เนาะทีมอังกฤษก็รอจ้องอยู่นะครับเจ้าตัวก็แสดงท่าทีชัดเจนนะครับว่าไม่มีความสุขในการเล่นที่ซาอุดิอาระเบียจริงๆเขาเซ็นสัญญากัน3ปีนะนี่อยู่6เดือนจะกลับแล้ว
เงินตัวเดียวอ่ะ
เนาะ
ก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็แป๊บเดียวคือการใช้ชีวิตวิถีชีวิตการอยู่ในประเทศที่วัฒนธรรมค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะ
ครับ ก็ซ้าย
จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเขาเป็นคริสเตียนด้วยไปอยู่ในประเทศของทางพี่น้องมุสลิมอิสลามก็จะปรับตัวยากนี่ขนาดจริงๆเบนเซม่าเนี่ยก็เป็นมุสลิมนะ
อ่า ครับ ใช่ ใช่
จริงๆก็น่าจะอยู่ได้แต่ผมก็ไม่เข้าใจหรือแบบวิธีการแบบเขาเคยอยู่เมืองที่แบบว่ามัน
อืม เขาอยู่ในยุโรปมานานอ่ะอยู่ในฝรั่งเศสในสเปนอ่ะ
อยู่ในยุโรปมานานอ่ะ มาอยู่ในเอเชียถึงจะอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วอย่างซาอุดิอาระเบียก็เหอะเขาอาจจะไม่
อืม ครับ
บางทีชีวิตนอกสนามมันก็มีผลนะ
ใช่มีผลเยอะเลยโดยเฉพาะเขาบอกว่าคนจะมีปัญหามากที่สุดคือคนที่เอาครอบครัวไปอยู่ด้วย
ใช่
มีสุภาพสตรีไปอยู่ด้วยภรรยาอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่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 
เบนเซม่าจริงๆในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับถือว่ามหาศาลและมีผลต่อการย้ายทีมตอนนี้เบนเซม่าเนี่ยค่าเหนื่อยตกปีละ172ล้านปอนด์
อืม
เป็นรองแค่คริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้นนะครับโรนัลโดได้173ล้านปอนด์แล้วก็มีข่าวไงว่าของซาอุดิอาระเบียเนี่ยให้ค่าเหนื่อยแล้วภาษีอาจจะไม่เสียด้วย
ครับ ใช่
หรือบางข่าวก็บอกว่าอาจจะต้องอยู่2ปีก่อนถึงจะต้องไม่เสียภาษีอันนี้แล้วแต่สำนักข่าวไม่เหมือนกัน
คือกลุ่มที่ถือครอง หุ้นของสโมสรใหญ่ๆที่จ้างนักฟุตบอลพวกนี้
ครับ
ก็คือกลุ่มที่เป็นรัฐบาลของประเทศเขาอะเขาจะออกกฎยังไงก็ได้
ใช่ นะครับก็พยายามดึงซูเปอร์สตาร์ไปให้เยอะๆที่สุดนะครับส่วนเนม่านะครับเนม่าเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเพราะว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บแล้วก็พักฟื้นนานเหลือเกินเห็นว่ามีภาพล่าสุดคนแซวว่าช่วงนี้กินดีอยู่ดีนะ
เจ็บ ฉุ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 
อ้วนเหลือเกินไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยสินี่เจ้าตัวก็เลยโชว์กล้ามท้องซะหน่อยโชว์ท้องซะหน่อยถอดเสื้อโชว์เลย
ไหนดูดิ
นี่เฮ้ยผมยังมีอยู่นะ
นี่ อย่ามาดูถูกกัน
เฮ้ย ผมรักษาร่างกายดี
นี่ไปล่าสุดไปปรากฏตัวในงานวันเกิดโรมาริโอไงเลยโดนแบบไปเห็นภาพในงานวันเกิดโรมาริโอว่าเฮ้ย
ครับ รีบรีบถ่ายรีบไปด้วยนะไม่
ทำไมแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวฉุอะ
นะ
อะไรเงี้ยเจ้าตัวนี่
ครับ
เนี่ยที่ภาพจากงานวันเกิดของโรมาริโออ่ะ
ภาพนี้เนาะ ใช่
ก็สมควรโดนเหมือนกันนะหรือมุมกล้องไม่ดี หรือมุมกล้องมันไม่ได้อะไรยังไง
โอ้แต่นี่ชัดเจนเลยนะดูแบบโครงใหญ่อะโครงใหญ่เลยอะ
โอ้ตับอ่ะ เนี่ยฮะเสื้อแดงก็คือโรมาริโอตำนานกองหน้าทีมชาติบราซิล
นะ แล้วลักษณะการใส่เสื้อเนี่ยถ้าคนแบบดูท้วมๆหน่อยถ้าจะให้ดูผอมก็จะใส่แบบนี้แหละใส่สีดำแล้วก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตคลุม
ใช่
แล้วยังดูใหญ่อยู่เลยอะ ก็เลยคนสงสัย
เลยต้องมาตอบหน่อยส่
ตัวจริงเปล่าเนย์ม่าตัวจริงเปล่าคนนี้
วนเบนเซม่าเนี่ยไม่ตอบอะไรพวกนี้เลยนะเพราะปิดอินสตาแกรมไปแล้ว
<laughs> นะ
เบนเซม่านี่โดนวิจารณ์จนแบบ ปิด IG ไปเลย
ครับอ่ะปิดท้ายรายการวันนี้นะครับ ไปดูรถแข่งแรลลี่ชิงแชมป์โลกสนามล่าสุดที่มอนติคาร์โลนะครับก็เห็นว่ามีการช่วยกันเข็นรถที่ถลายตกไหลทางอย่างทุลักทุเลนะครับเพื่อให้กลับมาแข่งขันกันได้โอ้ใช้พลังงานคนด้วย
ครับ ฮะ โอ้นี่ คนดูช่วยกันนะ
ครับ
มอนติคาร์โลที่เมืองคนรวยนะเป็นนครเป็นเมืองหลวงของเป็นกรุงเนี่ยมาเป็นเมืองหลวงของโมนาโกนะ
โอ้โห
นี่คุณเอาคนรวยทั้งนั้นเลยนะมาเข็นรถเนี่ย
มาเข็นกันนะแต่ละคนทรัพย์สินไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
คนมีตังค์นะ คนที่จะมีเคหสถานหรือว่าพำนักอาศัยที่มอนติคาร์โลได้เนี่ยต้องคนรวยทั้งนั้นนะจ๊ะ
ซึ่งคุณโทนก็มีอยู่ที่นั่นด้วย
ถ้ามีอยู่ที่นั่น
นะฮะ
ผมไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผม
เมื่อเช้านัดเสตาจันทร์โอนตังค่าตัวให้ยังยกมือประนมยังส่งสติกเกอร์ยกมือไหว้ไป
อันนั้นที่ให้เนี่ยเป็นเหรียญสหรัฐนะ
เหรอ
หลักเหรียญสหรัฐคุณต้องไปคูณดีๆ
เหรอ
ครับ <laughs> อ่ะลากันด้วยคลิปนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ